คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ท่านใดมาเล่นตามใดๆทั้งสิ้นนะครับผมผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมสำหรับท่านใดที่ฟังคำเตือนเข้าใจแล้วก็ไปลุยกันเลยโอเคครับต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมคลิปนี้เราก็มาอยู่ในเกม Sugar Rush ของค่าย PP นะครับทุกคนก็มาค่าย PP กันเหมือนเดิมนะครับผมในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนรู้สึกว่าเล่น bet น้อยๆเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะครับพวก bet 2 bet 3อะไรแบบนี้นะครับทุกคนแต่ผมเองก็ยังไม่รู้ว่าถ้าผมไปเล่น bet เยอะ bet 10 bet 15อะไรพวกนี้จะได้ดีหรือเปล่านั่นเองนะครับผมแต่คลิปนี้ก็จะทุนไปที่500นะครับเดี๋ยวเราจะเล่น bet 2 bet 3เหมือนเดิมแล้วกันนะครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับทุกคนผมเล่นเป็นเวลา 10:27 นนะครับผมโอเคก็ เดี๋ยวเราจะเริ่มที่ bet 2ก่อนเลยเหมือนเดิมก่อนแล้วกันเนาะโอเคไปครับทุกคน แต่ได้แบบ bet 2 bet 3มา2รอบแล้วนะ รอบแรกได้ bet 2นะครับรอบที่2ก็ได้ bet 2แล้วก็ bet 3ด้วยนั่นเองนะครับทุกคนวันนี้ก็รอบนี้เป็นรอบที่2เนาะ อ่ะมีหน้าลายอยู่นะครับทุกคน แต่รู้สึกว่า bet เยอะๆก็น่าจะเล่นได้ค่อนข้างยากนะครับทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับผมยิ่งเรา bet เยอะเนี่ยคูณเท่าพวกพันเท่าเนี่ยผมแทบไม่ได้เห็นแล้วยิ่ง bet 20ด้วยวันเนี้ยพันเท่าไม่ได้แตะเลยครับทุกคนแต่ถ้าเรา bet 1 bet 2 bet 3อะไรพวกเนี้ยพันเท่ายังพอได้เห็นนะครับผม เหมือนเริ่มสวยแต่ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับเนี่ย เริ่มสวยแล้วครับทุกคน โอเค ผมว่ารอบนี้น่าจะได้อยู่นะ เอาเรื่อง ไม่โดนแล้วครับผม เอาเรื่องมาอีก แตกได้เลยน่าแตก น่าจะแตกครับทุกคน290นะครับผม มาขนาดนี้ผมว่าแตก800เอาเลยไง มาอีกแล้วครับทุกคน bet 2 531นะครับผม แล้ว bet น้อยๆมาจริงครับทุกคน ถึงพันหรือเปล่า ถ้าซ้อนบอกเลยว่ายับกว่านี้อีกนะครับเนี่ย โอเคก็รอบแรกนะครับทุกคนซื้อไป200นะครับได้มา913นั่นเองนะครับผมเอาเรื่อง อ่ะรอบนี้เดี๋ยวเราจะ ขึ้น bet นะครับทุกคนเป็น bet 3นะครับอยู่ที่300เนาะไปครับผม ถ้ารอบนี้ได้อีกเราหนีครับทุกคน โอเค จะบอกเลยว่าขึ้นได้เท่าตัวก็ดีมากแล้วนะครับทุกคนในช่วงนี้นะ ไปต่อก็ต้องแบบไปต่อให้มีสตินะครับทุกคนก็ต้องเลือก limit ที่จะ หยุดไปด้วยนะครับผมถ้าไม่หยุดก็มีเท่าไหร่ก็หมดนะครับต่อให้แตกมาเป็นหมื่นเป็นแสนยังไงก็หมดนะครับทุกคนถ้าเราเลือกที่จะเล่นต่อไปเรื่อยๆนะ ยังไงเราก็ต้องหยุดให้ได้นะครับทุกคนหยุดได้ก็ชนะได้นั่นเองครับผม ถ้าหยุดไม่ได้ต่อให้เกมให้ดีแค่ไหนสุดท้ายก็หมดอยู่ดีครับทุกคน เหมือนเริ่มดี เริ่มดีนะครับเนี่ย เริ่มสวย แล้วก็มาต่ออีก นี่เหมือนเริ่มดีครับทุกคน ถ้าคอมโบซ้ำๆนี่น่าจะยับอยู่นะรอบนี้ แต่ยังไม่มา ไม่มาครับทุกคนรอบนี้จบไปที่51นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะกลับไป bet 2นะครับทุกคน เราจะเล่นอยู่ bet ประมาณนี้เนาะ โอเครอบนี้จะมาหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม หมุนฟรีไปเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ได้ดาวต่อหรือเปล่าดาวต่อ แล้วก็ยังไงเอ่ย ได้ต่ออยู่ แรกๆก็เหมือนแบบสะสมตัวคูณไปหน้าลายให้กว้างๆนะครับผม แต่หลังๆต้องเน้นช่องซ้ำช่องเดิมๆนะ ดาวมาหรือเปล่าครับเนี่ย ไม่มา ดาวมาหรือเปล่า โอเคซูเปอร์นะครับผม103นะครับทุกคน นี่มันจะได้นะครับเนี่ยเป็น2โอเคยังเข้าอยู่ และเป็น2ก็ไม่โดนไงครับทุกคน เหลืออีก4รอบนะครับผม เฮ้ย ยังไง โดนหรือเปล่าครับเนี่ยนี่ไม่โดนแล้วนะ ถ้าเหลือรอบเดียวอะ ถ้าไหลไม่เข้า โอ้เข้าข้างล่างเฉยได้หรือเปล่า ไม่ได้216ครับทุกคนอาจจะไป2อีกทีหนึ่งนะครับผม เกือบจะสุดแล้วอะดันหมุนฟรีเยอะไปหน่อย โอ้รอบนี้หมุนฟรียับเลย มองเหมือนจะแย่แล้วครับเนี่ย ฟรีซ้อนหรือเปล่า ถ้าซ้อนมีลุ้น ไม่ซ้อนนะครับผม คือถ้าฟรีเกมซ้อนเกมนี้บอกเลยว่าโอกาสแตกสูงมากเลยครับทุกคน แต่ซ้อนมองดูจะยากนะ โอ้รอบนี้ลงเหลงมากเลยนะครับผม หน้ารายน้อยจะจัดเขาไม่ให้แล้วหรอ รอบสุดท้ายแล้วนะครับผม อ่ะมีหน้าลายอยู่ ตรงอยู่นะครับเนี่ยแต่ก็ยังไม่สวยนะ ซ้อน มีซ้อนนะครับผม อ่ะรอบนี้ก็เกลือไปอีกนะครับทุกคนจบไปที่54นะครับผมเดี๋ยวเราจะลองเล่นเบ็ดเยอะๆบ้างแล้วกันนะครับทุกคน เอาสักเบ็ด5นะครับไม่รู้ว่าเขาจะให้หรือเปล่าครับเนี่ยอ่ะไปครับผม bet 5ก็ยังไม่ถึงกับสูงมากนะครับทุกคนแต่ก็เป็น bet ที่มองดูไม่ต่ำมากนะครับผม สวยอยู่ ทรงมาดีนะครับเนี่ย ทรงมาดีนะครับทุกคนเอาเลยไง มาต่ออยู่ แล้วก็ 80นะครับผมมีลุ้นครับทุกคน สวยซ้ำเยอะๆช่องแถวเนี้ยซ้ำเยอะๆโดดไปช่องบนแล้ว วิดาวมา บอกเลยว่ารอบนี้ถ้าไม่หมุนฟรีเยอะยังไงก็น่าจะได้อยู่นะ อ่ะฟรีไป1รอบแล้วไม่น่าพูดเลย ฟรีไป2รอบแล้ว โอ้ฟรีไป3โห พูดปุ๊บโดนปั๊บ โอเคได้อยู่ ไม่โดนครับทุกคน292นะครับผม สวย อ่ะได้เลือกรอบนี้แหละครับผม เฮ้ย อย่าบอกว่าแตกยับ เอาแล้วไง ช่วงนี้ เหมือนกลับมารอบนี้ PP ให้แบบจัดหนักจัดเต็ม แตกครับทุกคน ยังไงก็แตก แต่ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ แต่แตกแน่นอน 1,000 ไปแล้วนะครับตอนนี้ เอาเรื่อง 468 นะครับผม แล้วประเด็นคือคูณแน่นๆครับทุกคน แล้วซ้อนด้วย อย่างที่บอกไปนะครับทุกคนเกมนี้ถ้าซ้อนโอกาสแตกสูงมากเลยนะ จะได้เท่าไหร่เอ่ย ขอเน้นๆแถวๆคูณ128เนี่ย บอกเลยว่าสุดจัด เฮ้ย แล้วหมุนฟรีอะ แล้วหมุนฟรีอะ อย่าหมุนฟรีได้ไหม <laughs> ขนาดนี้แล้วอย่าหมุนฟรีเลย โอ้โห หมุนฟรี โอเค ยังได้อันนี้ คือเข้าตรงไหนก็ได้คูณ128กระจายทั่วมากเลยนะครับ เนี่ยดูดีแน่นๆเลยนะ เฮ้ย ยังไง โอ้ไม่เข้า แต่ก็โอเค ได้อยู่แหละครับทุกคนก็จบไปที่ 1,878 แต่ควรได้มากกว่านี้หรือเปล่าอะ คือถ้าเขาไม่หมุนฟรีเยอะรอบนี้คือแตกยับยับจริงครับทุกคน ได้มาเท่านี้ก็ถือว่าแตกเยอะอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนเราก็หยุดไปเท่านี้เลยและการสำหรับเกม Sugar Rush ของค่าย PP ในรอบที่ 2 วันนี้นะครับทุกคนวันนี้ก็เล่น PP ไป 2 รอบนะครับทุกคนบอกเลยว่าแตกทั้ง 2 รอบเลยนะครับเมื่อวานก็แตกมานะครับทุกคนวันนี้ก็แตกอีก 2 รอบนั่นเองรอบนี้ก็ถูกไปที่ 500 ได้มา 1,700 เลยนั่นเองช่วงนี้บอกเลยว่าเอาเรื่องจัดๆกลับมาครั้งนี้บอกเลยว่าดีมากๆเลยนะครับผมโอเคก็อันนี้ก็ส่วนตัวนะครับทุกคนไม่ได้เกี่ยวกับท่านใดเลยนั่นเองนะครับผมท่านอื่นมาเล่นตามก็ไม่ใช่ว่าจะได้เหมือนผมนะครับทุกคนบอกเลยว่าตอนที่ผมเสียก็มีเยอะเหมือนกันนั่นเองนะครับทุกคนคืออย่างที่ผมบอกไปหลายๆคลิปนะครับต่อให้เรามากดพร้อมกันเกมเดียวกันหน้าไลน์เหมือนกันเวลาเดียวกันนะครับทุกคนก็ไม่ได้การันตีนะครับว่าเราจะเล่นได้เหมือนกันนะครับอันนี้ผมท้าให้ลองแบบให้เพื่อนแบบหรือว่าใครก็ได้ที่อยู่ข้างๆเรากดพร้อมกันเลยก็ได้นะครับผมบอกเลยว่าหน้าไลน์ต่างๆหรือว่าการได้ต่างๆเนี่ยไม่เหมือนกันจริงๆนะครับต่อให้เล่นเว็บเดียวกันด้วยก็แล้วแต่นะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของสูตรเปอร์เซ็นต์อะไรต่างๆคือไม่มีอยู่จริงนะครับทุกคนก็ใครไปเล่นตรงจังหวะที่ได้พอดีก็คิดว่าสูตรใช้ได้อะไรแบบนี้นะครับแต่จริงๆแล้วไม่มีจริงนะครับผมอันนี้ผมก็บอกไปตั้งแต่ปีแรกๆที่ผมเล่นแล้วนะครับทุกคนในส่วนของพวกสูตรเปอร์เซ็นต์หรือว่าอะไรต่างๆนั่นเองนะครับทุกคนก็เป็นแค่การตลาดเฉยๆนะครับในส่วนของพวกสูตรเปอร์เซ็นต์หรือว่าอัตราการโกงเกมอะไรต่างๆไม่มีจริงนะครับทุกคนโอเคก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนก็หวังว่าจะเข้าใจกันนะครับไม่ใช่ว่าดูแต่คลิปแตกคลิปได้แล้วก็มานั่งด่าเอ้ยได้ตลอดนู่นนี่นั่นนะครับคลิปเสียไม่ว่าจะเสียแบบไหนหรือว่าเล่นได้แบบไหนผมเองก็ลงให้ดูทุกคลิปนะครับทุกคนโอเคก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ถ้าหากเพื่อนชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมฝากกันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บายนะครับทุกคน